MITSUBISHI PAJERO SPORT กับเจ้าคันนี้เลยได้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก GT Sport มาให้เราเรียบร้อยปี สองพันสิบสอง ค่ะ ก่อนที่จะมาชมรถสวยๆ ของทางร้านเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กับทีมงานล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวออยจะย้ำที่ตั้งร้านนิดนึง ร้านของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันเวลา แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามทุกช่องทางของล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวกันที่คันนี้เลยค่ะ Mitsubishi นะคะ Pajero Sport ของเขานะคะ จะได้เป็นนี่เลยกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แนวนอนเนาะ เออ แนวตั้งค่ะ ขออภัย อันนี้นะคะได้เป็นโลโก้นะคะ Mitsubishi นะคะ ลูกค้า คันนี้มาพร้อมกับไฟนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวเลย ตัดด้วยคิ้วนะคะ เป็นคิ้วโครเมียมค่ะลูกค้า มาพร้อมไฟตัดหมอกให้แล้วด้วย คันนี้นะคะจะบอกว่าช่องลมด้านล่างเขานะคะ เป็นกระจังหน้าละเอ่อช่องลมรังผึ้งนะคะ ลูกค้า ที่สำคัญตรงนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าที่ปัดน้ำนะคะ เวลาแบบว่ากันแบบว่าโคลนเปื้อนหน้าไฟนะคะ หน้าจอนี้นะคะ สามารถกดจะมีน้ำพุ่งออกมาฉีดตรงนี้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของล้อกันบ้าง ในส่วนของล้อนะคะ จะได้เป็นล้อเดิมเลยนะคะ จากโรงงานเปตีตาสัญลักษณ์ Mitsubishi มาให้เราด้วย คันนี้ได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์เขาจะเป็นตัว วี หก นะคะ เครื่องเครื่องยนต์ วี หก นั่นเองนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับนี่เลย คันนี้ได้เป็นกระจกนะคะ เป็นกระจกมองข้างนะคะ โครเมียมนะคะ ตัดด้วยไฟนะคะ เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ Pajero Sport นะคะ ตรงนี้เขาจะมีที่เหยียบขึ้นไปด้วยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านในกันบ้างเลย ในส่วนของด้านพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้า มีปุ่มปรับระดับเสียงนะคะ เพิ่มเสียงในตัวเลยเนาะ ด้านส่วนจอนะคะ จอนะคะจะได้เป็นจอ Android นะคะ ลูกค้า นี่ ปุ่มด้านล่างนะคะ จะได้เป็นปุ่มปรับระดับแอร์ด้านหลังนะคะ ลูกค้า แล้วก็ปุ่มควบคุมระบบ แอล พี จี นะคะ ลูกค้า อืมในส่วนห้องคนโดยสารกันบ้างเลย ห้องโดยสารจะได้เป็นนี่เลย เบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังเนาะ มีรูระบายอากาศให้เรียบร้อย จอเพดานใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านข้างกันบ้าง ด้านหลังกันบ้าง ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะได้ส่วนของตรงนี้นะคะ จะได้เป็นสัญลักษณ์ วี หก เป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ ด้านบนนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตรงนี้จะได้เป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ ลูกค้า กระจกนะคะ เราติดฟิล์มให้ใหม่ทุกบานนะคะ นี่ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้า จะบอกว่า กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เบาะนะคะถ้าไม่ใช้นะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ ตรงนี้ก็มีอุปกรณ์แม่แรงให้เรียบร้อยนะคะ มีครบนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง แต่น้องนะคะ คือใหม่มากๆเลยนะคะ สีก็จะได้เป็นสีเดิมเลยนะคะ สีเดิม standard สีน้ำตาลนะคะ ออกจากศูนย์เลย ในส่วนของด้านตรงนี้บ้างคิ้วกันศาสตร์นะคะ ก็มีมาให้แล้วเป็นเดิมๆเลย มีตีตาสัญลักษณ์ Pajero Sport ให้แล้วด้วย เดี๋ยวออยจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะได้ความเดิมของเขานะคะ คานข้างหน้านะคะ ไม่มีการถอดไปทำสีหรือไม่มีหม่งหน้ามาแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าเมคอาร์ตนะคะ ยังอยู่กลมๆสวยๆแบบนี้นะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบตนะคะ เราเปลี่ยนให้ลูกใหม่เลยด้วย คันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นี่ วี หก นะคะ ให้แล้วด้วยนะคะ คันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วด้วย ในส่วนราคาค่าตัวน้องนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือผ่อนเบาๆเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ กดแชร์กด subscribe ให้กับทีมงานล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ออยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ